ค่อยไปหยิบ
อันนี้คือข้าวโพดพันธุ์อะไรคะพี่นุ
หมดเต็ม
พี่
อะไรครับ
อ่ะ
พี่ป้อมให้ไปหยิบเองหาไม่เจอนะเนี่ย
ข้าวโพดพันธุ์
ข้าวโพดพัน
มันช้าพี่จะเทเลยโน่นโน่นไปอันนี้โน่น
น้ำข้าวโพดเราหายไปสีเหลืองแล้ววะ
พี่พรชิมก่อน
ชิม
อ้าวอันนี้ส่ง
อันนี้ไม่อันนี้
เอาพร้อม
เมนู
ไม่ใช่ไม่ใช่ของดรเป็กครับ
ผลิตภัณฑ์
เป็นอันนี้พันธุ์พันธุ์ของอะไรคะ
เอาอะไรอีกได้
พันธุ์ของอ่า
เดี๋ยวจะได้ส่ง เดี๋ยวจะส่งไปก่อน
อันนี้ค่อยสวยหน่อยครับ หลักฐานมันนอน
มีอะไรไม่เผ็ดนะ
หนอนชอบ
นอนชอบครับ
นอนนอนใหม่ไหม
โอ้รุ่นนี้แล้วเราไปทันสมัยตลอด
อร่อยไหมพี่พรน้ำข้าวน้ำข้าวโพด
ไม่
เขา
แซ่บไหม
พลาดอนุญาตโทร
มีเขามีอะไรต้องมีด้วย
เออ
หาน้อง
ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ยังใช่ ไม่พลาด
รู้สึกตอนนี้แตงก็จะเริ่มมีเลยนะไอ้หนอนอะไรนะ
ก่อนนะ
หนอนกระทูอ่ะ
ตูตาตูตา
อ่า
หนอน
อันนี้เก็บเองเหรอคะเก็บ
ไอ้
ต้องมะเขือ
ครับ
พันธุ์เอง
เทศมะเขือเทศเด้อ
กำลังทำมะเขือเทศทั้งแตง
มะเขือเทศมะเขือเทศจะมีอีชอนใบใหม่
ไอ้อะไรนะใบช้อนใบน่ะ
เออ
อันนี้
ก็มี
ชอนใบใหม่
กินสด
แล้วกลัวเขา
กินสดได้เลยนะ
ๆก็น้อยหน้า
กลัวไม่
กลัวน้อยหน้าเขาเวลาเขาพูดว่ามีตัวเองไม่มีจะ
ไม่ได้เดี๋ยวไม่มาไม่ถึง
เอออาย ครับ
กรอบๆ
ไม่เอาอยู่อย่างเดียวคือโควิด
หืมย่านแห้ง
ไก่ทอดไส้กรอกอีสานทอดไส้กรอกอีสานทอดละกันวะ
ผัดหม่ำคั่วหม่ำกันเลยด้วย
เอ้ามีติโอ้โห
พวกหม่ำ
ทำ
อืม
หม่ำหมูไหมอ่ะหมูหน้าป้อมกินเนื้อไม่ได้
หม่ำคั่วก็ได้ หม่ำหมู
มัมหมู
พี่พรไม่กินเนื้อ
มัมหมูคั่ว
แต่หนูกับสุปานีอะกินได้
อันนี้น่าจะเก็บมาสองสามวันแล้วนะครับเนี่ย
ยังหวานอยู่ค่ะ
ยังหวานอยู่นะคะเนี่ยพี่นุ
แต่ อันนี้มัน
เอาทำไมเราสั่งได้แค่นี้อยู่เลยนี่
มันเป็นลักษณะประจำของอันนี้มั้ง
เยอะนะ แค่ ตำผลไม้อันนอันหน่อยนึงตำ
นี่มาเป็นถาด
ไม่มีตำลาวเหรอ
ถาดอันนึง
อันนี้ย้ายมาออกจาก
มีตำราว
ยังไม่ได้สั่ง
ตรงโน้นมานานหรือยังคะ
ก็มีเอาป่ะ
ทางไหนครับ
ย้าย
อยากกินตำ
ตำราว
มาจาก
ลาว
มี
ในเมืองอะค่ะ
อ๋อ
อืม
มาเกือบปีแล้วครับ
โอเค ข้าวเหนียวบ่มีเลย ไหนวะ
มีไม่มีจริงเหรอ
มันมีเราสั่งมาเป็นกะเพราอัน
อันนี้
อืม
ถาด
ข้าวเป็นข้าวใช่ไหม
อร่อย
ถาดไปกินได้แค่คนนี่เพื่อน
ไหน
อ่าก็ได้กินคน
อันตะ
ถาด
เดียว
ถาด
ใหญ่แค่ไหนคะ
โอ้สองสามคนแต่ถ้าป้อมคนเดียวก็
อ๋อ
นี่
ถาดเดียวเลยใช่ไหมคะ
มีอะไรมีผัดหมี่อะไรสักอย่าง
เดี๋ยวเราจะลองชิม
ไหนไหน
น้ำข้าวโพดดูนะคะ
ผัดหมี่
เอาคุณเจอมายัง
ผัดหมี่โคราชเหรอแกหรือผัดหมี่อห
มีแบบ
เออ
ย่าง
คุณสุปนีเทให้หน่อยค่ะ
เดี๋ยวก็
ผัดหมี่อะไรผัดหมี่กินกับส้มตำหรือผัดหมี่
แมส
จะลองชิมดูค่ะ
เออผัดหมี่อะไรเธอ
เดี๋ยวมาแล้วมาแล้ว
และนี่มีรองเนอเบอร์หน้าห้องรอง
เอาสนใจแมสผ้าขิดไหมฮะ
เบอร์หน้าห้องรองยังใช่ไหม
ฮะ
หน้าห้อง
เบอร์หน้าห้องที่เผื่อ
เดี๋ยวแกอันผัด
ผัด
คุย
หมี่นี่ผัด
หมี่นี้
กันวันนั้น
หมี่อะไร
ผัดหมี่โคราชเหรอคะ
ผัดหมี่เหมือนคล้ายๆผัดไม่เมืองโคราชหรอก
หนูไม่ใช่เบอร์ของหน้าห้องอะ
ผัดสีชมพูเหรอบอก
เบอร์ของใคร
ไม่ผัดสี